อยากรู้ไหมคะว่า ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ ความรักของคุณสัปดาห์นี้มีทั้งหวานและเหนื่อยปนกันไป คนโสดจะเจอคนเข้ามาในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนมากมักเจอในที่เกี่ยวกับงาน การเรียน หรือกิจกรรมทางสังคม ที่คุณไม่ได้ตั้งใจไปเพื่อหาคู่ แต่เหมือนบุพเพจับให้มาเจอ คนนี้จะมีเสน่ห์ พูดเก่ง และทำให้คุณรู้สึกใจเต้น แต่ก็ต้องระวัง เพราะเขายังดูเหมือนมีเรื่องราวที่ยังไม่เคลียร์ในอดีต จึงควรค่อยๆทำความรู้จัก ไม่รีบร้อน คนมีคู่ความรักจะดีขึ้นจากช่วงก่อนหน้า แม้จะมีปัญหากวนใจจากเรื่องงานหรือครอบครัว แต่คุณทั้งคู่พร้อมปรับความเข้าใจ ระวังเพียงเรื่องอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่าย คุณควรเอาใจใส่กันมากขึ้น เช่นการทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ เพื่อแสดงความห่วงใย ดวงความรักของคนเกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีดวงเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ คลิปจัดทำเพื่อความบันเทิงและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ความรักช่วงนี้มีทั้งโอกาสและบททดสอบ คนโสดจะได้เจอคนเข้ามาในลักษณะเพื่อนที่อยากขยับสถานะ หรือคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น แต่ความสัมพันธ์ยังไม่แน่นอน เพราะอีกฝ่ายยังลังเล หรือมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคน คุณต้องใช้สัญชาตญาณและสติให้ดีว่าจะเดินต่อหรือถอย คนมีคู่ระวังการขัดแย้งเล็กๆ ที่มาจากการพูดไม่คิด หรือการแสดงออกที่ตรงเกินไป อาจทำให้คนรักเสียใจได้ แต่ถ้าคุณยอมอ่อนลงและสื่อสารด้วยความเข้าใจ ความสัมพันธ์จะกลับมาหวานเหมือนเดิม และยังมีเกณฑ์ได้ทำสิ่งใหม่ๆด้วยกัน เช่น การเดินทางเล็กๆ หรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน คุณรู้ไหมว่า ดวงความรักของคนเกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาชมกันได้เลยค่ะ คลิปจัดทำเพื่อความบันเทิงและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คนโสด มีเกณฑ์พบรักจากการงาน การเรียน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มใหญ่ คนคนนี้จะดูฉลาด มีเหตุผล และคุยเก่ง ทำให้คุณรู้สึกสบายใจเวลาอยู่ใกล้ แต่ความสัมพันธ์อาจพัฒนาอย่างช้าๆ เพราะต่างคนต่างมีเป้าหมายชีวิตที่ต้องโฟกัส จึงเหมาะกับการคบหาแบบเพื่อนก่อน แล้วค่อยๆพัฒนา คนมีคู่ ช่วงนี้ความรักมั่นคงขึ้น แม้จะมีความต่างเรื่องความคิดเห็น แต่คุณทั้งคู่สามารถหาจุดตรงกลางได้ง่ายขึ้น มีโอกาสพูดคุยเรื่องอนาคตอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างครอบครัว หรือวางแผนทางการเงิน ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่เสริมกันและกันได้ดี
มาฟังกัน ดวงความรักของคนเกิดวันพฤหัสบดี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรบ้างในสัปดาห์นี้ มาฟังกันเลยค่ะ คลิปจัดทำเพื่อความบันเทิงและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คนโสด มีเกณฑ์เจอรักแบบไม่คาดฝัน โดยเฉพาะจากคนต่างถิ่น ต่างวัฒนธรรม หรือต่างวัย เขาจะทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตและความรัก แต่ต้องเปิดใจเรียนรู้ความแตกต่าง คนมีคู่ ความรักค่อนข้างดี มีความเข้าอกเข้าใจและให้เกียรติกันมากขึ้น แต่บางครั้งคุณอาจต้องรับบทหนัก เพราะอีกฝ่ายต้องการการสนับสนุนจากคุณ ระวังเรื่องความเครียดที่อาจทำให้หงุดหงิดใส่กันได้ แต่โดยรวมถือว่าเป็นช่วงที่ความรักจะก้าวไปอีกขั้น อาจมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการขยับสถานะ หรือการสร้างอนาคตร่วมกัน
มาลุ้นกันค่ะ ว่าดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ คนโสดจะมีคนเข้ามาสนใจหลายคน ทั้งจากวงสังคมใหม่ และคนเก่าๆที่วนกลับมาแต่คุณเองก็ยังเลือกไม่ได้ เพราะแต่ละคนมีข้อดีข้อเสียต่างกัน คำแนะนำคือ อย่ารีบ ให้เวลาคัดกรอง คนมีคู่ ความรักช่วงนี้หวานขึ้น ต่างฝ่ายต่างพยายามสร้างความสุขให้กัน แต่ก็มีจุดที่ควรระวังคือ เรื่องการรักษาคำพูดหรือสัญญา หากทำไม่ได้จริง ควรพูดตรงๆ เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกเสียใจได้ง่ายอย่างไรก็ตาม สัปดาห์นี้ยังเหมาะแก่การสร้างโมเมนต์ เช่น การพาไปเที่ยวหรือดินเนอร์
มาแล้ว ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คนโสด มีโอกาสเจอคนที่มาจีบอย่างจริงจัง แต่ความสัมพันธ์อาจพัฒนาเร็วเกินไป จนคุณเองรู้สึกไม่มั่นใจ ต้องถามใจตัวเองดีๆ ว่าต้องการเพียงความหวังดีระยะสั้น หรือจริงจังยาวๆ เพราะหากตัดสินใจเร็วเกินไป อาจทำให้ผิดหวัง คนมีคู่ ต้องระวังบรรยากาศตึงเครียดจากปัญหาชีวิต หรือการทำงานที่สะสมมา ความเครียดนี้อาจทำให้การสื่อสารติดขัด ควรหาวิธีผ่อนคลายร่วมกัน เช่นการพักผ่อนหรือเดินทางสั้นๆ เพื่อฟื้นพลัง ความรักยังมั่นคง แต่ต้องดูแลกันด้วยความเข้าใจ เชิญค่ะ ฟังดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คนโสดจะได้เจอคนเข้ามาแบบสายฟ้าแลบทำให้คุณรู้สึกสนใจทันที แต่ก็ควรระวังเพราะอีกฝ่ายอาจมาเร็วไปเร็ว ต้องดูให้ดีว่าเขาจริงจังแค่ไหน แต่หากค่อยๆศึกษากันก็มีโอกาสพัฒนา คนมีคู่ ความรักค่อนข้างสดใส เข้าใจกันมากขึ้น และพร้อมช่วยเหลือกันในเรื่องยากๆ แต่ต้องระวังอารมณ์ร้อนที่อาจทำให้บรรยากาศเสียได้ หากควบคุมอารมณ์ได้ ความรักจะมั่นคงและทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละคู่แท้ นี่คือดวงของสัปดาห์นี้ค่ะ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และหากต้องการดูคลิปของวันอื่นๆ ก็กดติดตามไว้ได้เลย เราจะทำให้ครบ เจ็ด วันแน่นอน แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ